ฮาวทู ทิ้งหน้ากากอนามัยอย่างไร ไม่ให้เป็นภาระกับคนทิ้งและคนเก็บ หนึ่ง ถอดหน้ากากออกโดยไม่สัมผัสด้านในของหน้ากาก สอง พับหน้ากากเก็บให้ส่วนที่สัมผัสร่างกายอยู่ด้านใน สาม ม้วนสายรัดหรือสายที่คล้องหูแล้วพันโดยรอบหน้ากาก สี่ ทิ้งใส่ถุงสีแดงที่ทางเทศบาลนครหาดใหญ่แจกให้ เมื่อเต็มถุงแล้วมัดปากถุงให้แน่น นำไปทิ้งโดยวางแยกออกจากขยะอื่นๆ เพื่อให้พนักงานเก็บขยะสามารถแยกขยะได้ถูกประเภท และเกิดความปลอดภัยจากเชื้อไวรัสด้วย ห้า หลังจากทิ้งหน้ากากอนามัยแล้ว ควรล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่และน้ำเปล่า หรือเจลล้างมือที่มีแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ป้องกันตนเอง ป้องกันเพื่อนร่วมงาน ป้องกันคนรัก ป้องกันคนหาดใหญ่
ช่วยกันแยกขยะเพื่อความปลอดภัยของชาวหาดใหญ่นะครับ
พอเป็นห่วงอยากให้ช่วยแยกขยะ